ก็มีน้องๆคนหนึ่งก่อนก็ได้แจ้งอยู่ในติ๊กตอกก่อนเลยเนาะเพราะว่าฐานแฟนคลับเอฟซีอยู่ในติกตอกก่อนเลยครับมเกียงแปลว่ามีมันนี่ขายดีที่สุดในโลกเกียงเกียงมูมียังเหลือประเภทบินที่หนึ่งแมนเจ๊แสนเก้าสิเอันสองแมนสองล้านหกแสนเจ็พันกีอดีสามล้านสี่แสหกสบสามพันกีแล้วเขาทีมงานสาคนเลไดได้ ไไสบายดีทุกคนเมื่อกี้ก่อนที่มาให้กิจกรรมหนึ่งก็คืออยากช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยตรงอยากสวิตก่อนอื่นเบิดก่อนชี้อธิบายฟังเลยว่าก่อนเหตุในครั้งนี้เนาะแม่นจิตใจอยากช่วยเหลือแระแทศเพราะว่า เห็นหลายคนลมนําเป็นแฟนคลับอย่างเนาะที่เขาเจ้าอยู่ในติ๊กต็อกเยีก็ได้บอกว่าช่วงนี้กับวิกฤตนักบูมีเข่าสิกินแล้วอย่างเนาเขาก็เลยคือว่าลหลายๆคนอาจจะบุมีเข่าสิกินลหลายๆคนก็อาจจะขาดแคขนเรื่องนี้หลายแค่เขาก็เลยคือว่าสิ่งที่มัน ทั้งชีวิตและเฮ็ดได้ไง่ายที่สุดแม่ยังโดยที่มันบบได้เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมหลายเขาคิดอ,ออกเลยไง่ายก็คือมีก็คือเขาเขาเองก็กิกนเนาะสมุิย้มอยากไว้ยาาหิวย้มอย่างที่มันท่วงทีหรือสมัยแต่กี้เขาเงินหน่อยเหรียนน้อยเดียวนี่ เขาก็กินมีประทังซีตซึ่งเป็นอาหารละเขาเลยแหละนั้นและเขาก็เลยคิดออกว่าเออเขาอยากบริจาคช่วยคนที่เขาถูกผลกระทบในครั้งนี้และเขาบังเอญเขากับเทรดคริปโตนี่เนาะเขาก็ได้เงินนํำคริปโตนี่มา5ล้านในระยะแปดมือนี่เขาก็เลยเออเอามาเหตุอันนี้ยังหน่อยเอาเงินที่เขาได้จากคนอื่นฟรีมาช่วยเหลือสังคมแบบนี้มันก็น่าจะดีกว่าตัวพวกเขาก็ยังไม่ได้ขาดแคลนอย่างไรสำหรับเขา เขาก็เลยคิดคอนเทนต์ตัวนี้อยากมาเห็ดช่วยเหลือบริจาคให้คนที่เขาขาดเกินบุมีอย่างสินนเทพถามื่อนี้ก่อนไปซื้อมีแล้วแล้วเห็นคนที่อยู่น้ำถนนนี่นะแบบว่าเขาเบิงตาะภาพการตัดสินใจของเขาเองเนี่แหลนะเนาะเบิงแล้วเขาอาจจะทุกข์ยากอีเขากับชิจกตบตำทางไปเลยหลังจากที่เขาซื้อและก่อนก่อนที่จะมาถ่าย YouTube นี้ ก็มีน้องๆคนหนึ่งก่อนก็ได้แจ้งอยู่ในติ๊กต็อกก่อนแล้วเนาะเพราะว่าฐานแฟนขับ FC อยู่ในติ๊กต็อกก่อนแหละนฮาร์มนิกว่าเพื่อนก็มีเสียงเสียงรถนี่บมแม่เสียงรถผู้แทนเลยเสียงรถที่ขับคนเจ็บที่ติดเสื้อโควิดนี่นะไปสูตรกักกันทว่าบ้านก่อนก็ยุ่งไวยห่วงแล้วมันอยุ่แคมทางเลยเนาะมันก็เลยได้ยินเสียงดีได้ยินตลอดเลยเกือบว่าเป็นเรื่องปกติตอนเมื่อที่มันติดไม่ใหม่สามสีเมื่อหลังเนี่ย แล้วมันดังทุกหอบทุกหอบเลยที่ว่าช่วงที่ข้าเจ้าเอารถเมล์ไปนะเดี๋ยวขึ้นคลิปให้เบิ้องใเด้วยว่าข้าเจ้าเอาขึ้นไปเป็นรถเมลม์รถเมไปเลยฮะอันนั้นเ็นได้ยินตลอดเลยช่วงนั้นอันแล้วกับชิมโตเรื่องที่ว้าน้ำกัมืุอกี้ในติ k กต็อกก็มีหลายคนที่ให้คำคิดคำเห็นมาไปบนนั้นบนนี้ส่วนใหญ่ก็ปิป็นต่างแปลงเนาะ ตังแขวงนี่เฮาบอกเลยว่าตอนนี้เ,เ,ข,เข้าไปบรได้เพราะว่าตอนนี้อยู่ใส่กับประสบภัยนักเบิดแหละนครหลวงกับนักนวงและเพื่อนบบให้เดินทางออกเข้ากับขอโทษหลายๆน้ำคนที่อยู่ตังแขวงกับเอฟซียู่ยตังแขวง<อ>ที่เฮาบบสามารถไปบริจาคเองได้แต่ว่าก่อนอื่นพวกเขาก็สยอกเอานครหลวงนี่แหละให้มันทั่วถึงก่อนได้สมัยก็เอาซำนันตามงบที่เฮามีตามมุ่งเพื่อนแต่ละคนที่สมทบขึ้นเข้ามาว่ามันเสียเหตุได้หลายสมัด ก็เอาตามนั้นก่นอนเนาะเพราะว่านครหลวงเขาก็น,นักนวงอีดีหลายหลายคนเนาะที่อยู่ตางแขวงที่เป็นเน็ตไอดอลที่ว่าหรือว่าคนมีเงินหลายๆคนที่มีเงินประสบความสเร็จแล้วก็อยากใออออกมาส่วยเหลือแบบแบบนี้เนาะเขาี่กไ,ได้ว่าเขาประสบความสเร็จแต่ว่าเขาในระยะน,นี้เขามีรายได้ทางอื่นเนี่ยเขาไม่ได้ขาดเขินเขาก็เลยคิดว่าอยากมาเฮ็ดเพื่อเป็นน้ําใจจากประสาชนวคนล้าวน้ากันนี่แหละ สำหรับคนที่เยอะตั้งแข่งถ้ามันไผ่เฮ็ดแล้วที่เฮายังบ่เห็นเฮาก็ขอสมเซื่อแต่ถ้ามันไผ่ีียังบเ่เฮ็ดเฮาก็อยากเป็นแห้งบันดาลใจอันหนึง่งเฮ็ดใน้่ยค่ะเจ้ามีใจมีกำลังใจที่จะมาเฮ็ดคมดีอย่าลืมนเนาะเฮ็ดคมดีบ่ต้องอายและเขาเฮ็ดคมดีแล้วอย่าไปว่าอย่างให้เขาให้เขามีกำลังใจเห็ดคมดีต่อไปจงสุขยู่สรรเสิริญเขาให้เขาได้มีแห้งใจเฮ็ดคมดีพวาเห็นนักเลงคีย์บอร์ดหลายคนบวซิยูใส่ ส่วนหลายคนมีอยู่ในติกตอกแบบพวกหากเเคยเฮียริ่นติกตอกใหม่นะพวกหาก็เคยมีโทรศัพท์ใส่มันคอมเมนต์อย่าคอมเมนต์แมนอย่างเยาว่าอย่างกับว่าไปแม่งเนี้ยพวกผีบ้าพวกปัญญาอ่อนพวกขี้เหยียอสังคมสําคัญขั้นตาให้ความดีแล้วถ้าพวกบ้านี่มันมาคอมเมนต์อย่างกระยาบ่ต้องไปใส่ใจมันบ่ต้องไปให้ราคามันขึ้นมามันเป็นอากาศฝุ่นเท่านั้นแหละซิ่งในน้อยที่เราเบิ่งบเห็นเพียงแต่หูวว่ามันเปื้อนนิแต่เบิ่งบเห็นมันเท่านั้นก็พอ ต้องไปใส่ใจได้เป็นกำลังใจทุกคนที่เห็ุความดีสมเซยยงยอสุอยุอยองยอเด้อความดีท่องันและเดี๋ยวเขาสิไปโทรสดหาน้องสายอีกคนหนึ่งซึ่งซีอยู่ซึ่งเป็นหนึ่งในไลฟ์ซื้อที่พวกเขาอของเงินบริจาคช่วยเหลือกันดีแล้วเขากระดมได้ยหลายคนเพื่อนทีได้เงินหลายก็ได้ช่วยหลายขึ้นเดี๋ยวชีโทรหาน้องวินสุดรอเขา บ้านมาสดสดรุดเบิงก่อนว่ามันจิหับวันนี้แต่ว่านี่กระล้มกันไว้แล้วคร่าวๆแล้วแต่บุโฮบุโฮพจน์ชิบวางหับโทรศัพท์บอสตันด้วยสถานการณ์ทรงชิบวัง เดี๋ยวเฮาสีโทรกลับอีกก็ได้ามาอีกแค่นหนเดี๋ยวเฮาซีมาแชทหาต้ม <c oughs> เขาซีมาขอแต่ละคนนั่นแหละเนาะว่ามันไผ่ซีอยากซอยอยากบริจาคก,กับผลกระทบครั้งนี้เดี๋ยวเฮซีแชทหาต้มมึงเด้อ A few moments later มาแล้วทุกคนในที่สุด,สดต้อมมันก,นกระโอนเงินไหมเฮามันอยากซอยเหลือในครั้งนี้แหละเนาะมันชีสมทบทุนสมทบมาหนึ่งล้านกิบ เด้อป่าต้มแครีจัดมา1ล้านกีบบริษัทแครี่เพื่อนเป็นบริษัทตัวแทนจำหน่ายเพียงหนึ่งเดียวในสนปอปปอลาวเด้อบริษัทเข็มพรอนเครื่องเย็ยนเด้อไปอุดหนุนกันแน่พอย,ยามีวิกฤติสิปอยังอยากซอยแลวเฮาต้อไปน้องต้มสัดเพชรลายพรนคบหินเด้อพอเข้าไปรุ่นน้ากันวะผู้ช่วอนมาเท่าไหร่ลายวันโอ้นี่เลย โอนมาหนึ่งล้านกี่คนของงานขบหินน้องสายตั้มเด้อเพ็ดลายพร <c oughs> น้องอรุตผู้รอลูกเหลาผู้ดูดีมีซาตมีตระกูลรอดีสนิโลกเมื่อวานนี้เขาก็แชทหาเพิ่นแล้วเดี๋ยวเ้างสไปเบอ่์เพิ่นบริจาคมาคนชิ่นให้มาเท่าเดิมเนาะวงวนันโอเคน้องอรุตเพิ่นก็ให้มาหนึ่งล้านกี่เช่นเดียวกัน น้องอาลุดอาลุดก็ให้มาอาลุดก็เขียนซื้อผิดไปอาลุดสะหมติน,นี่หนึ่งล้านกีบเส้นเดียวกันอะในตอนนี้เฮากะมี3ามคนแล้วที่โอนเงินเข้ามาบวกกับของ 9, เกาเฮาห้าล้านกระชีพันแล้านแบบน,นี้แบบน,นี้ถ้าว่าเงินมันเหลือก่อนกระชิบได้เอามีแต่ก่อนสีเอาไปซื้อจนมันเบ็ แจกให้มันทั่วถึงเท่าที่แจกได้ตามงบของเขาแหละเพราะงบก่อองสิงคนเดียวเลยก็หารนาแหละในการเฮ็ดบริจาคครั้งนี้เนาะเราบ่ได้เกี่ยวกับองค์กรใดทั้งนั้นเขาเฮ็ดแบบส่วนตัวแล้วก็เอาหมูคูที่แบบว่าหักแพงใกล้ซิ์ที่เขาสนใจอยากช่วยเหลือเขาก็ระดมทุนมาเพื่อซื้อเครื่องไปแจกในครั้งนี้แหละโอ้ลืมโฆษณาเพิน่นอันน้องรุดนี่แมน ้องงานเฟอร์นิเจอร์เอซีแสงจันเฟอร์นิเจอร์เด้อนี่เลยเดี๋ยวสิขึ้นโลโก้แปแต่ละคนธุรกิจของเพื่อนแต่ละอันให้เด้อเพื่อให้ทุกคนได้ห้วก็ได้บขามีโอกาสกา็ให้ไปสนับสนุนเพื่อนนะนะช่วยเรือ,อากันเนาะตามๆน้องสนใจอยากให้บุญน้ำกันบ่คือตอนนี้พกไอ้กำลังสิไปซอกบริจาคเรื่องให้พวกที่ประสบภัยประสบภัยโควิดนั่นแหละน้องสนใจบ่ถ้าสนใจแล้ว ต่อไปเลยเด้อเขาก็แชทถามไปแต่ละคนนั่นแหละที่เขดขึ้นมาเขาอาจจะมีกำลังแหงที่จะลอยเหลือได้เป็นอย่างเงินส่วนที่เขาจะชิมาดตำหลังเขากะมันผ่านให้ได้ทั้งใดก็ให้ไปก่อนแต่ว่ามืัอนี้เขาขึ้นมาชิกบจกเงยจกงบจกจกงบตัวเองก่อนหาล้านเนาะขึ้นมาหน่าจะเพียงพอกับจิบิเชอร์มีเบิร์ดห้าห้านึงนี่ขึ้นมาหน่าจะพอ ที่เป็นห้ราคามามีแก๊สหนึ่งกัยูเท่าไหร่ห้าสิบสองพัาสิบพัประมาณนี้แหละเกิเดข้นวนหน่าจะพอ5 0าสิบพสิบแก๊สกับห้าแสนร้อยแก๊สกับห้าล้านขึ้นมาในหา้านนั่นก็น่าจะบ่ได้วางหอดร้อยแก๊สเนาะเดี๋ยวจะหน้าเขาสิพาไปเบ่งเดี๋ยวเขาสิาาไปซื้อห้านใดติดตามชมกันไปเดินทยาไปซื้อเซิเบิ กดมาสี่เท่าเนี่ยละล้านห้า oh, <no. S 1> สามล้านสี่ล้านห้าหกล้านเอากดเงินออกมาวันนี้หกล้านรอ oh. โอ้คุณนายนหาแต่นอนน้องนุงน่งเงิ okay, <no. S 1> นอะเมื่กี้นอนนอนว่ะเมืองแม่มาซื้อนี่มาซื้อเครื่อ,องเลยรได้หนี่นะเห็นโมนี่หนะโอเคโอเคโ้ซิอบอร์ลจ้าเขาไหนทายอยู่ได้หนี่น,นะ ยูทูบได้เอ่ายขอดายมัดใจกันไปรวดนี่นะ <laughs> ขอเจยซื้ออย่างนี้สิไนะอ้คือวายซื้อตะมีแจกใหญ่มาทัวถึงอุปกรณ์รักในการกินง่ายอยู่รอดระดีที่สดนะุดไอ้คือ่ามีนี่แหละโอเคอะเดี๋ยวเข้าสีพาทุกคนเข้าไปน้ำกันไปนี่ มีส่นไหนมีมีมียางไปซื้อเลี้ยวหอมเลี้ยวหอมพอวะเลี้ยวหัวเลี้ยวหอกยุ่นี่ไหมนะยุ่นี่วะมีจักรรถในแบบนี้มีรถเฟอร์ลนี่ เออเอาล้อมาใ้นะไอชิ้เหมาเบ็ดห้านเนี่ยตัวไอล้อออกแล้วออามันเบ็ดนี่อีนมันลงกมานนแถวนี้นะเาเบิดดมนี่นี่นะเบเาเบิดเหาไหมมันเบดพอจะมัลวกน้ำขีนแ้วมาไง่ไอชิ้นเอาเบด ไปชื่อไปเก่คนนะครับต่อไปที่มันบุมีเก็บ,บ,บให้พวกน้องก่อนเก็บใจะถงให้ไอ้แปลว่มามัดเป็นสามที่สองฮอร์จะถงไว้้อยถึงแก่คนเป็นแบบนั้นเลยอเอาไปเลยหน้าส่งว่าเป็นนัดก,กันไงบอป้ายเลยแหละบุฟเฟ่ต์ไปทำไเล่นอยู่หลายร้อยโอ้ประธานเนย อันสาเหตุที er ่มาห้านู่งดอกอุ่นนุ่นโมกูนี่แหละเด็กเขาถามถามใหญ่ด้ะโฆษณาแมสี่หันไปชักห่อยแค่น่อยดีขาับดีขาด้วโฆษณาเลยหานตั้งยี้มส่บ้านผักเข่าวมึงใส่ฮันเดินเด้ออยู่ชิหมอนบดอยู่นี่นะโอ้ยหมาเบิดกับฟอฟอที่บอกหมาเบดอยู่นี่นะ เกียงแปลว่ามีมโอนี่ขายดีที่สุดในโลกเกียงเกียงเกียงโมมีเงี้ยงเหลือวัดให้เว้ยมันจงลุ้งเลยนี่ยสิบปล่อยไว้าจะขายคนอื่นไงบอสบอสบอยให้ยังเอาวะดิแบบตั้งใจมาเหรอไอ้หนินี่นะนะย่งเงินไม่ถ่กจนเลยม,มันนักมันหลายไหลายแหง คนอื่นนะครับจะมีเงินให้เขาจะนถึงของแพงๆไปอันนี้เอาให้คนที่เขาจะขาดเกิน run วัน,นี่ขันกันเว <ไป S 2> ลาวางกันลิ่งตลบคณะให้กัไนได้ <laughs> ตอนนี้ยอดไป่อดสล้านสล้านสามแสนแปดเก้าพันตอนนี้งบแต่าอดอ่ละงบไปอยู่ที่2ล้านสี่แสน แปดพันขายังบ้านนิดนึงตอนนี้ก็ของสิบห้าพัอ่ะอีกหน,หนึ่งเจ้าของบริษัทเจ้าของห้างเจ้าไหนห้างน,นี้ตั้งอยุสัยแห่งหน,นึ่งโฆษณาให้ฟรีนี่้านขี่ยตั้งอยู่ถนน,นใหญ่ต้น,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 นหน้ากรับโกงกันข้ามกรับไอก้กระจกแล้วเออาที่ถนนใหญ่เลยเด้อไปไกลไปไกลมากกับมาซื้ออถนนซอยเพิ่นแน่ห้างหาก,ก็เปิดได้จักเดือนก่อนสอง,สองได้เนาะประมาณน,านี้อ่ เป็นฮานมาใหม่น้องไม่ไฟแรงส่อไปน้องโอนประกอบน้ำสามที่แพ็คได้เป็น2เป็นได้ได้เป็นสามที่มกแพ็คเอออ่ะสุดเซอให้เจริญเจริญพุงเนื้อจุนอนะขายได้ดีบินที่หนึงแมนเจสนเก้าสิบเอ็ัน 2ีดีีสอแมน2องล้าน6ก2อ่พันกีรวมมาแบบนี้นะอดี3สมล้าน4 6 3แสนกีอ่าลเรามาหอดต่อใจเงินเยอเนี่ยยกมาให้หมดเด้อชัดเจนเด้อไม่ให้มีบางเนยจะได้ว่าเอาอุ้มเงินเคนเอันในน้องกขาเจ้าสุดย์หลายหลายคนเนอาอุ้มมาได้เหมสามล้านสี่แสนหกสิบาอย่างไรนะ มืออื่นจังข้าวทุกคนกันามา,าหไหมเอ้ามืออืนผักจนออกมือผักเบี้ย แล้วเขาทีมงานสามคน,นเลรียกเง็งบไได้นี้่ก็คือสถานการณ์เกิดขึ้นจริงอยู่ดๆก็ใส่คันเล,งล็งรถโอ้คนคนเฮ็ดบุญนี่เฮ็ดดีนี่ก็มีแนวไม่อุปสรรคแต่น้อเออ ดูดีๆใส่กันเลิงกันลุดงงเลยโอ้บ้าบอกนะกาลังแก้เครื่องจี <c oughs> บวัวลิจกักกาลังจีซอกเครื่องจีบวัวลิจากนี่เสื้อเครื่องมาเต็มโอ้ยตายแล้วพี <c oughs> ่วได้เมคเด้อเป็นแท้เหตุการณ์จริงเลยนี่กาลังซื้อเครื่องออกมาแต่อินนี่มาก,ก่อดีไงซ,ซุปเปอร์สโตอเร็ตคนนี้มันยัไงกันไเออเดี๋ยวถ่ายกันดู อ๋อกำลังสิหันนี่ใส่ไฟกับบ่มอนเจ้เปลาเลยหมดไฟไว้อย่างก่อนเออหมดไฟเบรคยึดเี๋ยวเย็นๆหันแน่นๆก็รอดแน่น้ะน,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 นี่นะฮะ มุ่กกี้คือทุกคนเห็นน้ำออกไม้เอาแทาวาเลยออ้่ายละงานชินได้หั่นเนี่ยเติมลอ,องเบิ่งเนาใครได้พอมีความหูเล็กเล็กกนหน่อยเก่งมากเอเค,คเนเคาะ เปิดไฟท่ายนะบ้าบ่ขนาดเลยอันนี้มันเหตุการ์ดเกิดขึ้นจริงเลยว่าได้เม็กไ่ได้ย้อมไม่ได้อย่างครั้งนั้นเลยโอ้จายแนวนี้ก็เป็นฮะห,หลังจากมาซื้อเครื่องได้ประมาณสองเครื่องในหววเขาเกี่ยมสิกับบ้านเกี่ยมไปเก็บเครื่องคอนเครื่องจัดเครื่องดีๆแล้วก็สิเกี่ยวแจกในเมืองอื่นสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อบ๊ายบายเจอกัน EP หน้าเ่าจะไปแจกเครื่องยึดใส่ให้พายแน่ ฝากติดตามครับซุ่มเด้อแต่ก่อน